สวัสดีครับทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามผมไปครับสำหรับตัวหน้าช่องอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยินดีด้วยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้กินเต็มนะครับก็กินครึ่งหนึ่งกันไปครับก็บุกไปเยือนชนะทางด้านนิวคาสเซิลครับไปที่3-2นะครับ ก็ถือว่า win กันไปครับรวมถึงทางด้านตัว V ในกลุ่มด้วยนะครับในกลุ่มครับตัว V เมื่อวานครับเป็นทางด้านต่ำเชลซีนะครับก็เชลซีเอาชนะทางด้านทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับไปที่1-0ครับต่ำแบเบอร์เลยทีเดียวนะครับใสๆนะครับมาทั้งตัว V แล้วก็ตัวหน้าช่องนะครับยังไม่พอครับสเต็ป3ตัวนะครับโครงการ3ตัวนะครับให้ในชมรมของเรานะครับตัวแรกนะครับต่ำเชลซีนะครับก็ win นะครับตัวที่2ครับต่ำเจนัวนะครับจบที่ 0-0 ก็ win นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นที่ทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกินเต็มครับ2คู่นะครับแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งคู่นะครับครับได้ครึ่งนี่คู่แมนซิตี้นะครับยังไม่พอครับสเต็ป5ตัวก็แตกด้วยเมื่อวานนี้นะครับ1เลยนะครับผมมายอก้านะครับยกเย้ากันไปครับเสมอ 1-1 ครับไป rate ที่เสมอนะครับแล้วก็ต่ำเชลซีนะครับ win ครับแล้วก็ต่ำเจนัว win นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ win นะครับแล้วก็ซาแลริตาน่านะครับเมื่อวานนี้เข้าเต็มๆครับ5ตัวนะครับโอ้โหยินดีกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มในชมรมด้วยนะครับตัวเต็งหน้าช่องมาครับ แล้วก็ตัวเต็งตัว VIP ครับในกลุ่มมานะครับสเต็ป3ตัวมานะครับแล้วก็สเต็ป5ตัวมาครบสูตรเลยทีเดียวนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกที่ติดตามในกลุ่มใครที่อยากจะติดตามนะครับแบบนี้นะครับตัวแบบนี้ของผมนะครับก็มาได้ที่ทางด้านชมรมนะครับทางเข้านะครับแอปเขียวนะครับ CHA 73ตัวนะครับมี at sign หน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับ มาพูดถึงสำหรับฟุตบอลวันนี้ครับแนวทาง1คู่1สนามครับของกระผมนะครับผมหยิบยกไปรายการกัลโช่เซเรียเอของอิตาลีนะครับเป็นฟิออเรนติน่าทีมอันดับ4ของตารางครับพบทางด้านอูดินิเซ่ครับทีมอันดับ16ของตารางครับคู่นี้ครับคิกออฟในเวลานะครับเที่ยงคืนนะครับฟอร์มของทางด้านฟิออนะครับนัดที่แล้วเล่นโคปาอิตาลีนะครับก็เสมอทางด้านโบลิญญาครับในเวลา 0-0 นะครับก่อนที่จะชนะทางด้านโบลิญญาครับในการยิงจุดโทษไปนะครับส่วนทางด้านอูดินิเซ่นะครับแพ้ให้กับทางด้านลาซิโอนะครับในเกมลีกนะครับไปที่1-2ครับ head to head นะครับเคยเจอกันครับในบ้านของทางด้านฟิออนะครับในแมตช์ล่าสุดก็ฟิออเรนติน่าครับเอาชนะทางด้านอูดินิเซ่ไปที่2-0นะครับก็ความพร้อมของทางด้านฟิออวันนี้ครับม่วงมหากาฬครับของทางด้านวินโซอิตาเลโนเนี่ยไม่มีทางด้านคริสเตียนคูอาเม่นะครับแนวรุกนะครับ ที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับลุยศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก็จะ การขาดหายไปแค่ตัวเดียวครับส่วนนักเตะบาดเจ็บนะครับก็ยังเป็นนักเตะนะครับรายเดิมๆครับไม่มีตัว บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับในการจัดทัพนะครับก็จะส่งทางด้านลูคัสเบลทรานนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับส่วนแผงกลางก็จะมีทางด้านโยชิปบิคาโลจาโคโมโบนาเวนตูล่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับในฝั่งของทางด้านอูดิเนเซ่นะครับวันนี้ใน list ของนักเตะบาดเจ็บก็เป็นนักเตะบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับไม่มีตัว บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับในการจัดทัพวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านอลอนโซลูก้านะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแล้วก็หน้าต่ำอีกตัวหนึ่งครับก็จะใช้งานทางด้านโรเบโตเปเรล่านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านฮาชานกามาล่าครับรวมถึงทางด้านมาตินโปเยโลนะครับฟิออช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะฝืดเคืองเลยจริงๆครับสถิติของพวกเขานี่ผลิตสกอร์นะครับได้น้อยนะครับแล้วก็ เน้นในการเล่นแบบรัดกุมเป็นพิเศษเลยนะครับ มาดูครับสถิติของพวกเขานะครับ5เกมที่ผ่านมาครับเสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแผงหลังของพวกเขานี่แน่นทุกจุดครับแน่นปึ๊กเลยทีเดียวครับฟิออเรนติน่านะครับส่วนทางด้านเกมรุกนะครับก็ยิงได้แค่3ลูกเท่านั้นนะครับ ถือว่านะครับผลิตสกอร์ได้น้อยนะครับจาก5เกมที่ผ่านมานะครับส่วนทางด้านอูดิเนเซ่นะครับอาจจะเสียประตูมากในช่วงหลังๆนะครับแต่กองหน้าก็ไม่ได้ยิงเยอะอะไรเท่าที่ควรนะครับ กับวันนี้นะครับเรทสูงต่ำเปิดมา 2.5 นะครับ ช่วงหลังๆบอลอิตาลีนะครับเป็นบอลที่ต่ำจริงๆครับต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงครับโอ้โหนะก็ถือว่านะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์สำหรับฟิออเรนติน่ากับอูดิเนเซ่นะครับในสกอร์ต่ำไปที่ 2.5 นะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันไม่เยอะหรอกครับ ยิงกันอย่างมากไม่กล้าจะเกิน2นะครับไม่น่าจะข้ามไปถึง3ได้นะครับก็วันนี้ให้เลือกเชียร์สกอร์ต่ำไปที่ 2.5 ครับเป็นแนวทางในค่ำคืนนี้เลยนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะติดตามครับแนวทางตัวอื่นๆของกลับผมนะครับเมื่อวานนี้สเต็ป3สเต็ป5นะครับก็แตกให้เห็นแล้วนะครับในกลุ่มของเรามาได้ที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ at sign นะครับ CHA 73ตัวนะครับอย่าลืมนะครับมี at sign นำหน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับกับวันนี้นะครับผมขอบคุณครับผม